สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จูนกำลังเดินไปที่ Central Park นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย ไปเดินเล่นกันค่ะ Central Park นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์ก วันหยุดแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนออกมานั่งเล่น พักผ่อนกับครอบครัวค่ะ และที่นี่นะคะก็จะชอบมีการแสดงดนตรีเปิดหมวก แล้วก็มีลานกิจกรรมสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ
That's right. You know, I didn't want to say this, but I'm going to say it. You know, girl, you're a number one stunner with a body like.
เดินไปเจอม้าหมุน เขาปิดไปช่วงโควิด ตอนนี้กลับมาเปิดแล้วค่ะ หญิงมันของเล่นเด็กน้อยอยู่สิไปเล่นจั่งใด หวัดดีนุช มีอาหารเปล่า ไม่มีเหรอ ไปดีกว่า มีคนมาขอเศษตังค่ะ อ่ะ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  ให้สักหน่อย โอ้ มารยาทดีด้วย เห็นสว่างสว่างแบบนี้จริงๆเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะมืดช้าแบบนี้ละค่ะ เอ้า เจอคนขอตังค์อีกแล้ว สงสัยจะไม่พอ อ่ะ ให้เพิ่ม มีเก็บใส่กระเป๋าด้วย